สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ OverclockZone TV นะครับ
ครับผม
วันนี้อยู่กับผมนายไอซ์ครับ
แล้วก็ผมนัท MyStery ครับ
จะสลับกันทำไม มีอะไรให้เล่นอยู่เรื่อยนะเราเนาะ
ตลอด
นิดหน่อยก็เอา
อืม
นะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับแท็บเล็ต
ครับ
เหมือนเดิม จากทาง Toshiba
นำคุณค่า
นะ Toshiba นำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
อ๋อ
เป็นแท็บเล็ตในรุ่น REGZA Tablet นะครับ AT 300 คุ้นๆ
คุ้น
ก่อนหน้านี้เราเคย นำเสนอไปแล้วรุ่นที่เล็กกว่าหน้าจอขนาด 7.7 นิ้ว
อันนั้นมัน AT 270
ใช่ครับ AT
อืม
270
อ่า
วันนี้เป็น AT 300 นะครับหน้าจอ
ครับ อันนั้น AT 270
ใช่ครับ
ทำไมอันนี้อ่าน AT 300อ่ะ
ก็ AT 300 ก็ได้ครับ 300 ไงสปาร์ตัน 300 เลียวไนดัส อันนั้นมันหนัง เจ้าตัวนี้
ครับ
นะครับก็จะต่างกับตัว AT 270 นิดหน่อย
คือ
ก็คือนี่เรามาดูหน้ากล่องเลยดีกว่า
อ่า
นะครับ ชื่อรุ่นครับ
อย่างแรก
ชื่อรุ่นต่างแน่นอน
แน่นอน
มาที่ตรงนี้หน้ากล่องนะครับ เป็น Quad Core เหมือนกัน
เหมือนกันนะ
นะครับ เป็น NVIDIA Tegra 3 เหมือนกัน
อืม
นะครับ อันต่อมาอันนี้ต่างแน่นอน
แน่นอน
นะครับ อันนี้เป็น 10.1 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอ
อืม
IPS Display เหมือนกันนะครับ
ครับผมครับผม
ต่างกันที่ขนาดเท่านั้นเอง
อ่า
นะครับ SD slot ก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกัน
เพิ่มหน่วยความจำได้
ใช่ครับ รวมไปถึงมี Mini HDMI
เหมือนกัน
ครับผม แล้วก็เป็น Dual Camera
กล้องหน้ากล้องหลัง
ใช่ครับ
เหมือนกัน
มีเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลื้อกล่องกันเลยดีกว่า เราไม่แกะ เราลื้
หรือกล่อง
อกล่องครับ เรามาดูเลยดีกว่า ทีเด็ดครับ
ครับผม
นี่เราเอาออกมาก่อนเลยทีเด็ด
อืม
เราไม่เหลือไว้ เป็นตัวเลือกสุดท้าย เอาออกมาวางนี่ก่อน
เอ้า อะไรของเขา
เรามาดู bundle ก่อน
กูจะให้ดูเครื่องก่อน
อุปกรณ์ bundle อันนี้เป็นสาย
ครับ
sync นั่นเอง
อือฮึ
นะครับ
ล้างจานได้
ครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นสาย connect
ครับผม
เป็นหัว USB แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหัว 20 pin
อ่าฮะ
นะครับ
connector transfer เขา
ใช่ครับ ก็สามารถเสียบชาร์จแบตได้ด้วย
ได้ด้วย
นะครับ ตรงนี้ อันนี้ เขาเรียกอะไรครับคุณไอซ์
USB Charger Adapter
ครับก็สามารถเสียบ
อ่าฮะ
USB
ใช่
นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ
ครับ
อันนี้เป็นกล่องขาวๆนี้เป็นกล่องเบเกอรี่หรือยังไร ไม่ใช่ ไม่ช่วยผมเลยนะครับ ก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ นี่ คู่มือแนะนำผู้ใช้มีภาษาไทยด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วง เรามาดูที่ตัวพระเอกกันเลยคุณไอซ์ครับ
ครับ
นี่ครับ
แทนที่จะเอามาวางไว้ตรงนี้ ก็ไปวางเกะกะไอตัวพระเอกซะงั้น
สักหน่อย
เอา
ให้มันขัดหูขัดตาเล่น
ตาย
อันนี้ด้านหน้านะครับ หน้าจอขนาด 10 นิ้ว
10.1 นิ้ว
10.1 นิ้วนะครับ อันนี้ด้านหลัง
ครับ
ก็ขนาด 10.1 นิ้วเหมือนกัน
ครับ
นะครับ จะเล่นทำไม มาดูดีไซน์ครับ
ครับผม
ด้านหน้านะครับ หน้าจอขนาด 10.1 นิ้วนะครับ เหมือนที่หน้ากล่องบอกว่าเป็นหน้าจอ IPS Display
Gorilla Glass
ใช่ครับนะครับ นี่ ด้านบนนะครับ ก็จะมีกล้องคาเมรา
อ่าฮะ
นะครับ ขนาด 2 ล้านพิกเซล
ใช่
นะครับ นี่ อันนี้ด้านหน้า
อันนี้กล้องหน้า
กล้องหน้า
อือฮึ
นะครับ
มีขอบดำด้วยนะ
มีขอบดำตรงนี้
อืม
ด้านหลังครับ วัสดุที่ใช้ก็จะเป็นอลูมิเนียม
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีลวดลายนิดหน่อยเป็น texture
กลมๆเล็กๆไม่เรียบ
ใช่ เป็นจุดๆเล็กๆไม่เรียบ
ผิวขรุขระ
ใช่ครับ
อืม
นะครับ บริเวณมุมตรงนี้นะครับ เป็นโลโก้ของทาง Toshiba ครับ
อ๋อ
จะสลักอยู่ตรงนี้ ถัดมาครับ คุณไอครับ
ครับผม
โลโก้ Google
Google
เหมือนเดิม
อือฮึ
เหมือนกับตัว 7 นิ้ว
2.0
ครับผม ถัดขึ้นมาด้านบนครับ ก็จะมีกล้องคาเมรา
ครับ ขนาด
5 ล้านพิกเซล มาดูด้านข้างกันบ้าง
จ้ะ
ว่าจะมีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรมาให้ใช้งานกันบ้างนะครับ
อืมอือฮึ
เรามาเริ่มจากด้านนี้กันเลย
ปุ่ม
ปุ่มแรกครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม power ครับคุณไอซ์นะครับรวมไปถึงเวลาเราจะ
อืม
lock screen หน้าจอก็กดปุ่มนี้ได้ด้วย แต่
ได้เหมือนกันนะ
ถ้ากดค้างมันก็จะปิดเครื่องไปเลย
ก็เป็น power on off ไป
ใช่ครับ ถัดมานะครับ ปุ่มสกิดสกิดตรงนี้
เหมือนเดิม
นะครับ ก็เป็นปุ่มล็อก rotate หน้าจอ
ไม่ให้ rotate หน้าจอ
เหมือนกับไม่ให้หน้าจอหมุนไปหมุนมานะครับ
อ่า
ตรงนี้ ถัดมาอันนี้ก็จะเป็น volume
ครับ
เพิ่มลดเสียง
อือฮึ
นะครับ อยู่ด้านข้าง ไม่มีละ
หมดแล้วด้านนี้
หมดแล้ว มาอีกด้านหนึ่ง
จ้ะ
นะครับ เริ่มจากหูฟัง
อ่าฮะ
นะครับ 3.5 มิลลิเมตรตรงนี้
หนึ่งช่อง
นะครับ แล้วก็ HDMI ครับ
ครับ
แล้วก็มินิ ไม่ใช่มินิสิ
ไมโคร
Micro USB ครับ นะครับ ถัดมาก็จะเป็น SD card
เอาไว้สำหรับเพิ่มหน่วยความจำ
ใช่ครับ แล้วก็จะเป็น SIM card
ใส่ซิมการ์ด
ใช่
เพื่อ
รองรับ 3G
3G เล่นได้
ครับ
นะฮะ
แต่โทรออกไม่ได้นะครับ
ไม่มีโหมดในการโทร
ใช่ ไม่มีฟังก์ชันโทรศัพท์นะครับ
ครับ
มาที่ด้านล่างกันบ้าง
จ้ะ
ด้านล่างเนี่ย นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ
ลำพัง
ไม่ใช่ครับ
ลำโพง
ถูกแล้วนะครับ อีกอันหนึ่ง
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
นี่เลยครับ
ครับ
เสียบนี่เลย เขาเรียกว่า
ว่า
20 pins connector
ครับ
for USB charger
ครับ
adapter
ครับ
and transfer data
ครับโอ้โหสำเนียงเนี่ยคุณไปอยู่อเมริกามากี่ปีครับ
จริงเหรอ ผมเนี่ย จะบอกให้นะสมัยผมเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ
ผมเริ่มเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ตอนป .3 สถาบันคงไม่ต้องพูดถึงอ่ะ
ครับ
เพราะมันเสียเปล่า เอา
ตกลงคุณไม่ได้ไปอยู่ประเทศนอกใช่ไหมครับ
ผมไม่เคยไปหรอก
ไม่เคยไปนะ
แต่ผมชอบมาคุย
อ๋อ
ว่าไปบ่อย
อ๋อ
เฮ้ย อะไร
นอกจากในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อ
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าตา UI แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับรวมไปถึงซอฟต์แวร์ของเจ้าตัวนี้ด้วย
ครับ เวอร์ชันอะไร
นะครับมาดูกันเลย เราเข้ามาสู่หน้าตาของเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่า อันนี้คือหน้าแรกนะครับเราก็ปลดล็อกไปนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ Android นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่น
อื
4.03 นะครับ นั่นก็คือ
ม
Ice Cream Sandwich นั่นเอง
นะฮะ
นะครับ ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เป็น Jelly Bean นะ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของซอฟต์แวร์กันสักหน่อยนะครับ
อ่า
เราก็มาดูที่ About Tablet
ครับ
นะครับคุณไอเรามาที่ Android นี่ครับเวอร์ชัน4.0.3 นะครับ
อืม
เป็น Ice Cream Sandwich
อืม
นี่ไง
ยังไม่ได้เป็น Jelly Bean นะตัวนี้
ใช่ครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ Hardware กันบ้าง ในส่วนของพวก CPU อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ว่าเจ้าตัวนี้จะใช้ CPU อะไร ก็เรามาเช็คจาก Antutu นะครับ
ครับ
System Info นะครับ
อือฮึ
เราก็มาดูชื่อของเจ้าตัวนี้ก็คือ AT300
อืม
นะครับ จากทาง Toshiba นะครับ CPU ก็จะเป็น Quad Core ARM V7 Processor
ก็คือ Tegra 3
นะครับ NVIDIA Tegra 3 นั่นเอง สัญญาณนาฬิกาก็จะอยู่ที่
1.3 กิก
1.3 GHz นะครับ Screen Resolution ของหน้าจอก็ 1280 คูณ
52
752 นะครับ
พิกเซล
ครับผมGPU นะครับ การ์ดจอก็จะเป็นจากทาง NVIDIA เหมือนกันนะครับ
AP
เป็น AP นะครับในส่วนของ RAM
ครับ
ก็จะเป็น1 จิกนะครับ แล้วก็ Storage ของเจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 32 จิก
อ่าฮะ
สามารถรองรับ SD card ได้ด้วย
เพิ่มเติมได้
เพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกัน
ครับ
นะครับทีนี้เรามาดูผล
อืม
test ของ Antutu กันสักหน่อย
ที่ test ไว้แล้วนะ
ใช่ครับ ผม test ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่คะแนนออกมาก็ 12,555 555 ใช่ไหม
คะแนนสนุกนะเนี่ย ใช่ดิ
นะครับเรามาดูชาร์ตกันสักหน่อย
อ่า
นะครับ ว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนก็ถือว่า
อืม
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับ AT300 ตัวนี้
ครับผม
นะครับ ในส่วนของโปรแกรม test อื่นๆ เรามาดู Multi Touch Test กันสักหน่อย
ใช่
นะครับ ว่าจะได้ 10 จุดเหมือนกันไหม ปึ๊บ
ตัวนั้นมัน10จุด
ใช่ครับ
ตัวนี้
ลองดู
เท่าไหร่
ครับ
ครับ
ทัช10 นิ้วครับ ผมวาง 5 ครับคุณไอซ์คุณไอซ์วางอีก 6
1 2 3 4 5 11ได้ไหมไม่ได
ไม่ได้
้
นะครับ
10
10 นิ้วครับ อันนี้ในส่วนของ touch screen หน้าจอ
ใช่แล้ว
หลังจากที่เราทดสอบในส่วนของ touch screen และกับแอป
ครับ
Multi Touch Tester เรามาลองให้คุณไอซ์เล่นเกมกันสักหน่อย
ได้เลย
นะครับ เกมอะไรครับคุณไอซ์
เหมือนเดิมครับ Subway Surfer
เกมถนัดใช่ไหมครับ
เกมรักเลย
ไปลองดูกันเลย
จัดมา ไปกันเลย
เป็นไงบ้างครับ touch screen
สุดยอด ลงเป็นลงขึ้นเป็นขึ้น เฮ้ย
เกือบไปเกือบไป
เกือบไป
เฮ้ยมันมาได้ไงอ่ะ
โอ้โหไวจริงๆนั่น ใช้ได้นะเนี่ย
สีสันก็สดใสนะครับ
แน่นอน
นี่
สีสันสดใสเหมือนตัว270เลย
ครับ
เสียงก็โอเค คือการทัชมันตามมืออยู่แล้ว
สั่งได้ดั่งใจว่างั้น
ใช่แล้ว
โอ้โห
ผมจะกระโดดไปลิงเป็นข้างทำไมเนี่ย วิ่งดีๆก็ได้นะจริงๆแล้ว
ไงโชว์ทัดไงโชว์ทัด ทัดลองตะ ก็มา
โอ้เป็นไงล่ะ
นี่ เป็นไงโชว์ไปหนึ่งสเต็ป ถ้าเป็นผมเล่นเนี่ยผมไม่ค่อยลีลาอย่างนี้นะครับ
เอาง่ายๆใช่ไหม
ใช่ครับผมประเภทขับรถดีปลอดภัยมีน้ำใจครับ
ผมมาใส่ยับหมดอะ
ไม่มีภัยครับ
เนี่ยผมเขาเรียกมุด มุดดีกว่าแท็กซี่อีก
ครับ
ผมควรจะตายได้หรือยัง
ตอนนี้ผู้กำกับเราหลับไปแล้วครับ
<laughs>
น่า
น่าจะพอได้แล้ว
จะพอแล้ว
ฆ่าตัวตายกันเลยดีกว่า
เอาสักพวกคอหักไปเลยทีเดียว
<laughs> โอเค เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
กับเกม Subway
ความรู้สึกเป็นไงครับลองสรุปคร่าวๆหน่อย
ตรงๆเหมือนเดิม
ครับ
ความลื่น
ฮะ
ผมว่ามันลื่นกว่าตัว AT270 นะ คือมันลื่นไปเลยเล่นเกม
ครับ
ทัชสกรีนก็ระดับเดียวกัน
ครับ
ถือว่าดีเหมือนกัน ตามนิ้วสั่งได้
ครับ
สีสันของหน้าจอ
สดใสเลยทีเดียว
สดใสเหมือนกัน
ครับ
ถึงจะเป็นจอใหญ่กว่าก็ตาม แต่สีสันยังสดใส
สดใสลุงโพธิ์ทองว่างั้น
สดใสมีเมียเด็กเอ้ย
อันนั้นพรศักดิ์สองแสง
อ๋อ
แม่เราออกลูกทุ่งได้ไง โอเคก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ
อีกหนึ่งตัว
REGZA
ครับ
AT300 ตัวนี้นะครับ
จากโตชิบ้า
ก็ต้องขอขอบคุณ Toshiba ประเทศไทยนะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้
ครับ
มาให้เราได้ลองเล่นให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกันนะครับสำหรับผลทดสอบอื่นๆนะครับหรือรีวิวเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่หน้าเว็บไซต์
ครับ
Overclock Zone เหมือนเดิม
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับและเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ